ครับสำหรับที่ครับพี่น้องครับใจครับมอบให้ครับทีมงาน พงเจริญกับผู้สร้างสรรค์ผลงาน การสำหรับช่วงนี้กับทีมงานทยอยลงมา จะขอบอกลาเจ้าที่เจ้าฐาน ขอให้ลูกหลานขอให้ทีมงานขึ้นสูงสูงลงใกล้ๆได้หลายๆขอให้ทีมงาน พงเจริญ จง โชคดี เดี๋ยวครับไม่เป็นไรครับ อาบอกแล้วเจ้าที่เจ้าฐานเรียบร้อยแล้วตั้งหน้าตั้งตาไปที่ฐานใหญ่ สัญญาณธงเขียวพร้อมแล้วขอให้ทีมงาน พงเจริญจงโชคดี หนึ่งสองสาม ไป
ควันกบนะครับ
อ่าเนี่ยติดกินแล้วแล้วพงเจริญแล้วนี่ จากเพียงสามสิบแล้วพี่น้องทะลุแล้ว การลักษณะแล้วที่ฐานจะโดนไปตามไปที่หนึ่งแล้วคงจะเริ่มการทีมงานแล้วคงจะเริ่มอ่อนไปที่หนึ่งแล้วล่องระดับล่องความเบาของหาง เพราะว่าแล้วลักษณะอ่อนไปนิดนึง แต่ว่าราคากับบ่สูงพี่น้อง กับบ่ต่ำบ่สูงถือว่าอยู่ทั้งสองกำสองฝ่าย การพี่น้องไปลงที่ระดับน้ำ รุ่นที่ความเบาบอน ว่าคุณจะทำได้หรือไม่ จากที่วันกินไม่รอบหนึ่งนะทีมงานพงเจริญของเสียสุรนันท์ฟาร์ม จากลำนี้ลำได้อยู่ในเด็กที่พิซซ่าไปนะเพราะว่าลักษณะและลำตัวมันไปติดฐานนะครับที่ปวดคอนึง นะลักษณะลำโตจากก่อนไปและพงเจริญฟาร์ม จากทีมงานแล้วเสียเน่งฟาร์ม ครับที่การรอโต หมุนวนลงมาแล้วนี่ ครับนั่นละก็ถือว่าการส่งตัวอยู่ระดับปานกลางเด้อ ทีมงานกับพงเจริญแล้วนี่ ครับที่การรอโต หมุนวนอยู่นะครับสำหรับช่วงนี้แล้วพี่น้องน้ำหนักอยู่ปานกลาง เพราะว่าโค้งโตกับลงมาตามแล้ว จากนาการว่างหางกะลอโตหัวกลมอยู่แล้วนี่ การที่ท่านไม่ได้มาแล้วกรรมการมาหัวไปที่โรงพยาบาลเลยนะครับตั้งเป็นถึงว่าแล้ววันหลังก็มีผู้ละ สำหรับช่วงนี้ที่กับรอโตหมุนวนแล้ว การคุยขาคุยแกงพูดไงนะสองร้อยยี่สิบบาทไป
สองร้อยยี่สิบผ่านไปครับ พงเจริญ
นั่นแหละพี่น้องเบิ่งน้ำกันแล้วนี่ ยาที่รับรองตัวผลวนมาเป็นกระดำเกินอีกรอบนึงแล้วสองร้อยสี่สิบผ่านไป
สองร้อยสี่สิบผ่านไปครับ
การที่ว่าจะมาเป็นสิ่งดำอีกรอบนึง มาเป็นเส้นดำเนี่ยห้าสิบ เป็นดำพี่น้องแล้วสำหรับคุณนันทุ่งตายอยู่ข้างไปคนละพกรรมการผมนางโตที่โลง หกสิบผ่านไป จากนั้นทำให้เรามาดูแล้วนี่ ถ้าไม่ไหวก็ระดับไม่พอระดับพอแล้วนี่ จากในทำเวลามาแล้วนี่ เอาย้ำเพิ่มแล้วนะเวลาสองร้อยแปดสิบวินาที
สองร้อยแปดสิบวินาทีนะครับสำหรับทีมงานพงเจริญนะครับผม